ผู้เยาว์เนี่ยหากอายุยังไม่ถึง สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับ จะสามารถทำการสมรสก่อนอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ได้หรือไม่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานทนายกฤษดานะครับ จะขออนุญาตนำทุกท่านนะครับ มาพบกับกรณีปัญหาที่ว่าผู้เยาว์เนี่ยหากอายุยังไม่ถึง สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับ จะสามารถทำการสมรสก่อนอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ในกรณีผู้เยาว์นะครับ จะทำการสมรสก่อนอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์เนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ และก็มีขั้นตอนหรือวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเชิญไปรับชมนะครับเราต้องมาดูในส่วนของข้อกฎหมายนะครับ ข้อกฎหมายเนี่ยจะเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา หนึ่งสี่สี่สี่ นะครับ ที่บัญญัติหลักว่าการสมรสเนี่ยจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงเนี่ยมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับ แต่มีข้อยกเว้นในการทำได้คือ แต่ในกรณีที่มีเหตุอันควรศาลจะอนุญาตให้ทำการสมรสก่อนก็ได้ แปลว่าโดยหลักแล้วเนี่ยผู้เยาว์เนี่ยจะทำการสมรสได้ก็ต่อเมื่อมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ แต่หากมีข้อยกเว้นอยู่ว่าแต่หากในกรณีที่มีเหตุอันควรเนี่ยจะทำการสมรสก่อนนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งจะต้องไปดูในส่วนของ วิธีการทำวิธีการทำเนี่ยทนายความนะครับก็จะยื่นคำร้องขอต่อศาลโดยมีสี่หลักที่จะต้องดำเนินการ อันแรกเนี่ยคือการบรรยายให้เห็นสถานภาพของผู้ร้องนะครับ อันที่สองเนี่ยเป็นเหตุอันควร อันที่สามเนี่ยเป็นความยินยอมของบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะครับ อันที่สี่ก็คือคำขอที่ขอต่อศาลว่าให้ทำการสมรสเดี๋ยวเราจะไปติดตามทีละข้อนะครับ ในส่วนของสถานภาพของผู้ร้องนะครับ จะต้องบรรยายให้เห็นว่าผู้ร้องเนี่ยยังมีอายุไม่ครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ยังไง การยื่นคำร้องเนี่ยได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่ผู้แทนโดยชอบธรรมเป็นผู้ยื่นคำร้องเนี่ยก็ต้องบรรยายให้เห็นว่าผู้แทนโดยชอบธรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของเด็กยังไงนะครับ ประการที่สองเนี่ยในส่วนของเหตุอันควรเนี่ยเป็นข้อความสำคัญเพราะว่าถือว่าเป็นข้อกฎหมาย ก็ต้องบรรยายให้ศาลเห็นว่าการที่ผู้เยาว์เนี่ยมีความจำเป็นหรือมีเหตุอันควรที่จะต้องยื่น คำร้องเนี่ยขอทำการสมรสก่อนเนี่ยเนื่องจากมาเหตุเหตุมาจากอะไรนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าหญิงเนี่ยได้เสียกับชายจนถึงขนาดที่ว่าตั้งครรภ์แล้วนะครับ ประการที่สามนะครับ ความยินยอมจากบิดาหรือมารดาของผู้ปกครอง ตรงนี้เป็นข้อกฎหมาย สำคัญที่จะต้องบรรยายให้ศาลเห็นว่าการสมรสดังกล่าวเนี่ยผู้ร้องได้รับความยินยอมจากบิดาและมารดาหรือผู้แทนโดยชอบธรรมแล้ว เพราะหากไม่มีการยินยอมจากบิดาหรือมารดาหรือผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยจะศาลเนี่ยจะไม่สามารถสั่งได้ ส่วนของคำขอนะครับ คำขอเนี่ยจะต้องขอให้ศาลว่าขอให้ศาลสั่งให้อนุญาตให้ทำการสมรสนะครับ ส่วนศาลที่จะทำการยื่นคำร้องเนี่ยก็คือศาลที่ผู้ร้องหรือผู้เยาว์นะครับมีภูมิลำเนา หรือมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตอำนาจศาลนะครับ หากมีความประสงค์นะครับจะปรึกษาข้อกฎหมายเพิ่มเติมนะครับ สามารถปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด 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 สาม นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท lawyer dot in dot th นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ